ในช่วงบ่ายพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชามีกำหนดการออกเดินทางจากท่าอากาศยานทหารดอนเมืองไปยังกรุงเนปิดอร์ประเทศเมียนมาเพื่อเยือนสาธารณรัฐแห่งสหภาพเมียนมาอย่างเป็นทางการระหว่างวันที่ 9-10 ตุลาคมนี้และจะเข้าเยี่ยมคารวะหารือข้อราชการกับประธานาธิบดีเต็งเส่งของเมียนมาจากนั้นนายกรัฐมนตรีจะร่วมเป็นสักขีพยานในพิธีลงนามบันทึกความเข้าใจ 3 ฉบับนะครับคือบันทึกความเข้าใจว่าด้วยการสถาปนาความสัมพันธ์เมืองพี่เมืองน้องจังหวัดเชียงใหม่เชียงตุงบันทึกความเข้าใจว่าด้วยการสถาปนาความสัมพันธ์เมืองพี่เมืองน้องจังหวัดประจวบคีรีขันธ์และบันทึกความเข้าใจว่าด้วยการสถาปนาความสัมพันธ์เมืองพี่เมืองน้องจังหวัดระนองเกาะสองซึ่งจะเป็นการลงนามระหว่างผู้ว่าราชการจังหวัดไทยและเมียนมาเพื่อสนับสนุนหน่วยงานที่เกี่ยวข้องของไทยและเมียนมาในการส่งเสริมความร่วมมือด้านเศรษฐกิจการค้าพัฒนาเศรษฐกิจชายแดนและกระชับความสัมพันธ์ภาคประชาชนระหว่างกัน เป้าหมายของการเดินทางในครั้งนี้นะครับนายกรัฐมนตรีจะร่วมกำหนดยุทธศาสตร์สำหรับความร่วมมือไทยเมียนมาผลักดันความร่วมมือที่สำคัญเพื่อให้เกิดการแก้ไขปัญหาอย่างยั่งยืนครับทั้งการแก้ไขปัญหาความยากจนการป้องกันและปราบปรามยาเสพติดการส่งเสริมการค้าบริเวณแนวชายแดนความร่วมมือด้านพลังงานและการพัฒนาเส้นทางเชื่อมโยงระหว่างกันนะครับโดยนายกรัฐมนตรีจะได้แนะนำตัวในโอกาสที่เข้ารับตำแหน่งใหม่ตามธรรมเนียมปฏิบัติของชาติสมาชิกอาเซียนและถือว่าการเยือนเมียนมาในครั้งนี้ เยือนในฐานะประธานของอาเซียนด้วยจากนั้นในวันศุกร์ที่ 10 ตุลาคมนายกรัฐมนตรีและคณะจะเดินทางออกจากท่าอากาศยานกรุงเนปิดอร์ไปยังกรุงย่างกุ้งเพื่อร่วมหารือกับภาคธุรกิจไทยเมียนมาทีมประเทศไทยและภาคธุรกิจไทยเมียนมาก่อนเดินทางกลับประเทศไทยอย่างเป็นทางการครับ